ถ้าวันหนึ่งรายได้ที่เราเคยเลี้ยงครอบครัวหายไป สิ่งที่หนักที่สุดไม่ใช่ที่เงินหาย แต่คือความคาดหวังของคนรอบตัวเรา และของตัวเราเอง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ซีรีส์ตกงานตอนอายุ 40 ปีนะครับ วันนี้คือ EP ที่ 3 แล้วนะครับ ผมตั้งชื่อว่าความคาดหวังแล้วกันนะครับ ซึ่ง EP ก่อนหน้านะครับ เราพูดถึงจุดแตกหัก EP ที่ 2 ที่เราคุยถึงความกลัวที่ไม่กล้าบอกใคร และวันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนคุยเรื่องที่หนักมาก แต่คนแทบไม่พูดถึงกัน นั่นคือความคาดหวังครับ ความคาดหวังของครอบครัว คนรอบข้าง สังคม แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุด คือความคาดหวังของตัวเราเอง ต้องประสบปัญหา ต้องหาความสำเร็จภายในอายุเท่านี้ ต้องหาเงินเดือนได้เท่านี้ ต้องดูแลครอบครัวให้ได้แบบนี้ ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ คลิปนี้นะครับ เรามาแชร์กันดีกว่านะครับ ความคาดหวังจากครอบครัวนะครับ ตอนผมทำงาน มีเงินเดือนประจำ ผมก็เรียกว่าเป็นเสาหลักของบ้าน แทบไม่ต้องพูดออกมาครับ ทุกคนเคยชินว่าเงินเดือนเข้า เท่ากับบ้านจะปลอดภัย มีโบนัสได้พาครอบครัวไปเที่ยว มีรายได้ที่มั่นคง เท่ากับไม่ต้องกังวลเรื่องอนาคต แต่กลับกันนะครับ วันที่ผมตกงาน ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดครับ ผมจำความรู้สึกได้ดี ผมกลับบ้าน เปิดประตูนะครับ เห็นหน้าครอบครัว เห็นชีวิตที่เหมือนเดิม แต่บทบาทของผมไม่เหมือนเดิมนะครับ ในคำถามของผมวนๆซ้ำๆว่า ผมนะครับยังคงพึ่งพาได้ไหม ผมยังเป็นเสาหลักที่ดีได้หรือเปล่า ครอบครัวยังเชื่อใจผมอยู่ไหม ความคาดหวังของครอบครัว มันไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่ผมรู้สึกได้ ต่อให้เรามีความรู้สึก แข็งแรง มั่นคง ไม่เครียด แต่วันที่เราตกงานครับ เราจะยังคงเป็นคนแบบนั้น อย่างที่คนคาดหวัง อย่างที่ครอบครัวคาดหวัง ได้หรือเปล่า ความคาดหวังของครอบครัว มันคือแรงผลักครับ หรือมันคือแรงกดดัน อันนี้ผมก็อยากให้ชวนคุณคอมเมนต์นะครับ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เรื่องที่2นะครับ คือความคาดหวังของเรื่องงาน ตอนเรา ไม่ใช่ตอนเรานะครับ ตอนนี้แล้วกันนะครับ เราอายุ 40 ปีแล้ว สังคมนะครับ มักมีกรอบความสำเร็จ ประมาณว่าอายุ 30 ต้องตั้งตัวได้ อายุ 35 ต้องมั่นคงแล้ว อายุ 40 ต้องเป็นระดับผู้บริหารหรือ C level หรือมีตำแหน่งดีๆ ประมาณ Senior ขึ้นไปแล้วกันนะครับ ก่อนตกงานผมก็ยังคงอยู่ในกรอบแบบนี้ครับ ผมคิดว่าผมควรจะไปได้ไกลกว่านี้ อาจจะมีตำแหน่งที่ดีกว่านี้ หรืออาจจะมีรายได้มากกว่านี้ แต่ความจริงก็คือ ณ ตอนนี้ครับ ผมตกงาน ไม่มีใครการันตีได้ว่า ผมควรจะต้องทำยังไง บริษัทไม่ได้สอน ครอบครัวก็ไม่ได้เตรียม โรงเรียนก็ไม่ได้บอก สิ่งที่ผมเจอณตอนนี้ก็คือ สมัครงานก็เงียบ ส่งรีซูเม่ไปก็ไม่ตอบ สัมภาษณ์ก็บอกว่าเงินเดือนที่ได้รับครับ มันเกินไปนะครับ มันทำให้ผมตั้งคำถามกับตัวเองว่า ความคาดหวังของเรื่องงาน มันยังเหมาะกับความจริงหรือเปล่า ผมเริ่มรู้สึกว่า ความสำเร็จมันไม่ได้อยู่แค่ทางเดียว และอายุ 40 มันควรจะเป็นจุดจบแล้วเหรอครับ หรือมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น ที่เขาบอกว่า เมื่อประตูบานหนึ่งปิด อีกบานหนึ่งก็จะเปิดขึ้น ความคาดหวังลำดับที่3นะครับ คือความคาดหวังกับการทำกิจการส่วนตัว หลังผมตกงาน ผมก็เริ่มคิดจริงจังว่า ผมควรจะสร้างรายได้ได้ด้วยตัวเอง ผมคาดหวังว่าต้องสำเร็จเร็ว ทำเงินให้ได้เร็วนะครับ ล้มก็ต้องลุกให้ไวนะครับ ต้องพิสูจน์ว่าผมยังคงเก่งอยู่ แต่ความเป็นจริงแล้ว ผมไม่เก่งอะไรเลยนะครับ สิ่งที่เราเจอมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ รายได้ก็ไม่ได้เข้ามาได้สม่ำเสมอนะครับ แทบจะไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ต้องมานั่งถามตัวเองว่า ทำธุรกิจเพื่ออยากพิสูจน์ตัวเอง หรือมันคือทางที่เราเหมาะจริงๆหรือเปล่านะครับ มันสับสนไปหมดนะครับ เรียกว่าไม่รู้จะจับต้นชนปลายได้ยังไงครับ แล้วก็ ต่อให้ เราคิดเยอะมากขนาดไหนนะครับ เราก็ยิ่ง รู้สึกหนทางมัน สับสนแล้วกันนะครับ ก็ ถ้าใครนะครับมีแนวทางที่ดีกว่านี้นะครับ รบกวนคอมเมนต์ให้ผมฟังหน่อยนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะครับ ความคาดหวังนะครับ ที่ผม ควรจะเลือกนะครับ นี่คือ part ผมก็คุยมา ก็เป็นการพูดคุยกันนะครับ ผมอยากจะฝากคำถามให้กับทุกคนนะครับว่า คุณเหมือนผมหรือเปล่านะครับ คุณกำลังแบกความ คาดหวังของใครบ้างครับ ครอบครัว สังคม ตัวเอง ในวัย 40 ปีแล้วครับ เราผ่านร้อนผ่านหนาวมา ความคาดหวังนั้นนะครับ กำลังช่วยคุณหรือกำลังทำร้ายคุณครับ ข้อที่ 3 ถ้าคุณลดความคาดหวังลง 1 อย่าง ชีวิตคุณ จะเบาขึ้นหรือเปล่า แต่สำหรับผมนะครับ ผมกำลังเรียนรู้ว่าความล้มเหลว ไม่ได้ทำให้ผมเป็นคนล้มเหลว ความคาดหวังที่สำคัญที่สุดผมตอนนี้ก็คือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และยังยืนอยู่ได้พรุ่งนี้ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงชีวิตที่สับสน กลัว หรือกดดัน อยากบอกคุณว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ คุณยังมีช่องนี้ คุณยังมีผม ถ้าคุณชอบซีรีส์นี้ รบกวนนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับ แล้ว EP ที่ 4 เราก็จะมาเล่าเรื่องกันอีกนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้ฟังอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็สนับสนุนช่อง เล็กๆนี้ได้นะครับ เพื่อให้เรานะครับได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ